ดี เอส ไอ ตำรวจปปงประชุมร่วมกันนะครับพิจารณาคดีพระธัมมชโยกับพวกหลังจากมีความเห็นว่าจะเพิ่มข้อหาร่วมกันฟอกเงินอีกหนึ่งคดี ด้านประธานกรรมการบริหารลูกหนี้และผู้ทำแผนฟื้นฟูสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นก็เข้าสอบถามความคืบหน้าคดีที่ ดี เอส ไอ ครับ นายประกิตพิลังกาสาประธานกรรมการบริหารลูกหนี้และผู้ทำแผนฟื้นฟูสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่น ที่ได้รับการแต่งตั้งขึ้นมาใหม่นะครับพร้อมกับคณะผู้บริหารสหกรณ์เดินทางมาที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ เพื่อสอบถามความคืบหน้าคดียักยอกเงินสหกรณ์ นอกจากนี้ยังได้มอบหลักฐานกรณีพบเครือข่ายวัดพระธรรมกายยักยอกเงินสหกรณ์เพิ่มเติมอีกกว่า สี่ร้อย ล้านบาทให้กับพนักพนักงานสอบสวนของ ดี เอส ไอ ด้วย ซึ่งในที่ประชุมวันนี้มีพลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมืองอธิบดี ดี เอส ไอ พันตำรวจโทสมบูรณ์สารสิทธิ์รองอธิบดี ดี เอส ไอ พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลรองอธิบดี ดี เอส ไอ และตัวแทนของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นกว่า สิบ คนเข้าร่วมหารือนะครับ ส่วนในช่วงบ่าย ดี เอส ไอ จะประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงหลังจากคณะพนักงานสอบสวนมีมติให้แจ้งข้อหาพระเทพยานมหามุนีหรือพระธัมมชโยพร้อมกับพวกอีกหนึ่งข้อหาก็คือร่วมกันฟอกเงินครับ